过来，跪下看，
我凭什么跪下来卡来？
我是这里的女主人，看，跪下。
你打我做什么来？
赶紧去做家务买！
我凭什么做家务来？
我让你干什么你就得干什么买！
凭什么来？你们笑什么来？笑个屁！竟然敢嘲笑我要做家务，也是他们来做来。
你怎么可以大声说话吗？
笑个屁来！这个家没我迟早的事。
คลิปนี้บอกเลยนะ คนจีนดูแล้วมันหยุดไม่ได้จริง ๆ อยู่ดีๆ ละครไทยระดับตำนานอย่างบุพเพสันนิวาสโดนเอาไปล้อเลียนในโต่วอิน ไม่ต้อง boost ไม่ต้องอัดโฆษณา อยู่ๆ ก็ไวรัลแตก ไลค์คือพุ่ง คอมเมนต์คือไหลเป็นน้ำ คือมันเริ่มจากฉากง่ายๆเลย ฉากที่คนดูละครไทยเห็นปุ๊บรู้ปั๊บ นางสองคนยืนคุยกัน คนหนึ่งหน้ามาแบบผู้ดีมีศักดิ์ อีกคน feel โดนกด โดนข่ม แค่ยืนเฉยๆ คนจีนก็คอมเมนต์แล้วว่า เออใช่ นี่แหละละครไทย แล้วพอมาถึงจังหวะสำคัญ นางที่ยศสูงกว่า ไม่ต้องเถียงไม่ต้องอธิบาย ป้าบตบเขาให้หนึ่งที คิดว่าจะจบเหรอ ไม่จบเว้ย อีกนางไม่ยอม หันกลับมา ตบคืน จากฉากสนทนากลายเป็นฉากแลกตบกันแบบไม่มีใครยอมใคร ตรงนี้แหละ คนจีนคือขำกันทั้งไทม์ไลน์ เพราะมันไม่ใช่ตบเล่นๆ มันคือตบแบบละครไทยแท้ ใส่อารมณ์ ใส่แรง ใส่ชีวิต ตบเหมือนโกรธกันมาหลายชาติ แต่พีคจริงยังมาไม่สุดนะ ตอนท้ายคลิป นางชุดแรงอยู่ดีๆ นางก็หันไปทางคนดูแบบไม่สนโลก แล้วก็ตบคนดูตบเรียงตัวเลย คนดูยืนแถวอยู่ สี่ห้า คนโดนหมด ตอนนั้นคนจีนคือคอมเมนต์แตก นี่แหละละครไทยของแท้ ดูละครไทยแล้วไม่มีใครปลอดภัย แม้แต่คนดูก็ยังโดนตบ สรุปง่ายๆเลย คลิปนี้ไม่ต้องฟังภาษา ไม่ต้องรู้ว่าใครเป็นใคร แค่เห็นหน้าตา ท่าทาง การตบ คนจีนก็รู้ทันทีว่า อ๋อ ละครไทยแน่นอน ใครจะไปคิดว่าฉากตบแบบที่เราเห็นจนชินตา จะกลายเป็นของขำระดับอินเตอร์ ดูแล้วทั้งโลกเข้าใจตรงกันว่านี่แหละเสน่ห์ละครไทย ฮิฮิ พอคลิปนี้ไวรัลในโตอิน สิ่งที่เห็นชัดมากคือ คนจีนดูแล้วหยุดไม่ได้จริงๆ คอมเมนต์นี้กล่าวว่า ละครไทยเรื่องบุพเพสันนิวาสดังมากในสมัยนั้น สนุกสุดๆไปเลย อันนี้คือคนที่ดูจริง ติดจริง ไม่ได้พูดลอยๆ เหมือนเปิดแผลวัยเด็กเลยนะ คำว่าดังมากสำหรับคนจีนคือระดับบ้านแตกอะ่ะ ไม่ใช่แค่ผ่านตา คอมเมนต์นี้กล่าวว่า ฉันหัวเราะจนแทบตายเลย ฉันคิดว่าฉันรู้แล้วว่าละครเรื่องอะไร Love Destiny แปลว่าแค่เห็นท่าทาง ฉากตบ น้ำเสียง ยังไม่ต้องบอกชื่อ คนที่เคยดูคือรู้ทันทีว่านี่แหละละครไทยแท้ๆ คอมเมนต์นี้กล่าวว่า วิดีโอนี้พิสูจน์ให้เห็นว่าคนไทยชอบตบหน้าคนอื่น แซวแรงนะ แต่เป็นแรงแบบขำ ไม่ใช่ด่า คือเขามองว่าเป็นเอกลักษณ์ เหมือนพูดว่า อ๋อ นี่แหละของถนัด คอมเมนต์นี้กล่าวว่า ฟางหยวนสามารถแสดงได้นานขนาดนั้นโดยไม่หัวเราะเลยจริง ๆ เหรอ คนดูจีนประทับใจวินัยนักแสดงมาก เพราะในสายตาเขาฉากมันควรหลุดได้ง่าย แต่ดันไม่หลุด คอมเมนต์นี้กล่าวว่า ฟางหยวนเหมือบกับละครเกาหลี ส่วนอาเปาเหมือบกับละครไทย อันนี้แรงแต่จริง เขาจับคาแรคเตอร์เลยว่าใครสายอารมณ์ ใครสายตบ ใครเหมาะบทไหน คอมเมนต์นี้กล่าวว่าทำไมก่อนจะตีเธอถึงร้องด้วยความเจ็บปวดขนาดนั้น คนจีนงงจริง เพราะตรรกะละครไทยคือยังไม่โดนแต่เจ็บก่อน ซึ่งสำหรับเขามันตลกมาก คอมเมนต์นี้กล่าวว่า มีเพียงคนที่เคยดูละครไทย เท่านั้นที่จะรู้ว่าฉากตบหน้ามาจากละครไทยจริง ๆ อันนี้คือสายเก๋า ยืนยันเลยว่าละครชาติอื่นอาจเลียนแบบ แต่ต้นตำรับคือไทย คอมเมนต์นี้กล่าวว่า ดูละครไต้หวัน เขาจูบกันตอนไหน ดูละครเกาหลี เขาเริ่มคบกันตอนไหน ดูละครจีน เขาหย่ากันตอนไหน ดูละครไทย เขาทำร้ายกายกันตอนไหน คอมเมนต์นี้คือไวรัลในไวรัล เป็นมุกสรุปภาพจำละครแต่ละประเทศได้เจ็บและแม่นมาก คอมเมนต์นี้กล่าวว่า ในละครไทยมักแสดงภาพแบบนั้นจริง ๆ อย่าถามเลยว่าฉันรู้ได้ยังไง เพราะตอนเด็กๆ ฉันติดละครไทยมาก นี่ไม่ใช่แค่คนดูผ่านๆนะ แต่คือคนที่โตมากับละครไทย ความทรงจำแน่นมาก คอมเมนต์นี้กล่าวว่า ฉันหัวเราะจนสำลัก แต่พวกคุณยังแสดงต่อได้อีก คนดูขำจนดูต่อไม่ไหว แต่คนแสดงยังอินต่อได้ อันนี้เขานับถือจริง คอมเมนต์นี้กล่าวว่า นี่แหละเอกลักษณ์ของละครไทย ปากยังไม่ยอมอ่อนข้อแม้จะคุกเข่าอยู่ อันนี้โคตรเข้าใจละครไทยเลย คือร่างกายยอมแต่ปากไม่ยอม คอมเมนต์นี้กล่าวว่า แม่ฉันชอบละครไทยมาก เธอดูตอนกลางคืนแล้วยังหัวเราะเสียงดัง รุ่นแม่รุ่นป้าในจีน เท่ากับแฟนละครไทยตัวจริง ไม่ใช่แค่เด็กๆ คอมเมนต์นี้กล่าวว่า หัวใจของละครไทยคือการตบหน้าเป็นสิ่งจำเป็น สรุปสั้นแต่เจ็บ เหมือนบอกว่าถ้าไม่มีตบเท่ากับยังไม่ใช่ละครไทย คอมเมนต์สุดท้ายปิดท้ายว่า จากขำๆกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์แบบไม่รู้ตัวเลยนะเนี่ย เอาจริง ๆ นะ คลิปนี้มันสอนอะไรเราอย่างหนึ่งเลย บางอย่างที่เราคิดว่าธรรมดา สิ่งที่เราดูจนชินตา อย่างฉากตบในละครไทยสำหรับคนทั้งโลก มันคือความบันเทิงระดับตำนาน ไม่ต้องเข้าใจภาษา ไม่ต้องรู้ว่าใครเป็นใคร แค่เห็นหน้าตา ท่าทาง การตบ คนจีนก็รู้ทันทีว่า อ๋อ ละครไทยแน่นอน ใครจะไปคิดว่าฉากตบแบบที่เราเห็นจนชินตา จะกลายเป็นของขำระดับอินเตอร์ ดูแล้วทั้งโลกเข้าใจตรงกันว่า นี่แหละเสน่ห์ละครไทย <laughs> พอคลิปนี้ไวรัลในโตอิน สิ่งที่เห็นชัดมากคือ คนจีนดูแล้วหยุดไม่ได้จริงๆนางคายคลิปนะทำให้แบบ การตบป้าบเดียวเข้าใจทั้งโลก คนตบไม่รู้ คนดูรู้ก่อนยังไงล่ะครับ ดูแล้วทั้งโลกเข้าใจตรงกัน นี่แหละเสน่ห์ละครไทย ถ้าคลิปนี้ทำให้คุณหัวเราะ หรือเผลอคิดในใจว่า เออแม่งใช่ว่ะ กดไลค์ไว้ กดติดตามไว้ เดี๋ยวมีเรื่องเมาส์แบบนี้มาเล่าให้ฟังอีก เพราะเรื่องไวรัลจากต่างประเทศที่เกี่ยวกับไทยเรา ยังมีให้ขำกันอีกยาวนานแน่นอน